สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ ไลน์ แอด Step Tutor ได้เลยครับ
เมื่อวานครับก็พลาดกันไปสองคู่ฮะ คู่ใหญ่ฮะเป็นทีมรองได้หมดเลยครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมขอแก้ตัวใหม่ฮะ มาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยครับ
คู่แรกของเราครับอยู่ในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมัน เตะเวลาตีหนึ่งสามสิบนาที ระหว่างสตุ๊ดการ์ตเจอกับเอาก์สบวร์ก สตุ๊ดการ์ตช่วงหลังครับ ดูเหมือนว่าจะไม่เอาอะไรแล้วฮะ หกเกมหลังสุดในลีกของพวกเขาเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น แพ้ไปถึงห้าเกม ขณะที่ทีมเยือนอย่างเอาก์สบวร์กครับ ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่ายังแน่นอนไม่ได้เช่นเดียวกันนะ หกเกมหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเช่นเดียวกันครับ ผลงานดูไม่ค่อยจะดีทั้งคู่ฮะ แต่ทางฝั่งเอาก์สบวร์กครับ มีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่สี่คะแนน ถือว่ายังประมาทไม่ได้ครับ จำเป็นต้องเก็บแต้มเพื่อหนีตกชั้น ถือว่าแรงจูงใจมีมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นครับผมขอฟันธงที่ว่า เอาก์สบวร์กกระซวกไส้ครับ <laughs> คู่ที่สองของเราครับ อยู่ในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศส เตะเวลาตีสอง ระหว่างล็องเจอกับลีล เจ้าบ้านล็องครับ ผลงานนัดล่าสุดเป็นการแพ้กับทีมใหญ่อย่างเปแอสเชมา ทำให้เป็นการแพ้นัดแรกในรอบเจ็ดเกม ฟอร์มถือว่าโหดเลยครับ ไม่ธรรมดาฮะ รั้งอันดับที่ห้าของตาราง ทางฝั่งทีมเยือนลีลครับ เป็นจ่าฝูงของลีกเอิงในเวลานี้ ไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกัน และเป็นการชนะได้ถึงสี่เกม ฟอร์มถือว่าโหดพอๆกันเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามฮะ ยังเชื่อในศักยภาพของทีมอย่างลีลฮะ ที่คิดว่าลูกเดียวฮะ ไม่น่ายากครับ เพราะฉะนั้นครับผมขอฟันธงที่ว่า ลีล สิวแตกครับ <laughs> เลือดสาดเลยนะครับเนี่ย <laughs> คู่สุดท้ายของเราครับ อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เตะเวลาตีสองเช่นเดียวกัน ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิล เจ้าบ้านเลสเตอร์ครับ อยู่อันดับที่สามของตาราง นัดที่แล้วครับ เป็นการเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา คงจะทำให้แฟนบอลเฉพาะกิจหลายๆท่านผิดหวังครับ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกัน ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บก็ยังเป็นพวกหน้าเดิมๆครับ ทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลฮะ นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมา ทำให้เป็นการแพ้นัดแรกในรอบห้าเกม รั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตาราง โดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่หกคะแนน ถือว่ายังไว้วางใจไม่ได้ครับ แต่เลสเตอร์ครับ ก็ต้องการแต้มเพื่อการันตีพื้นที่ยุโรปของตัวเอง เพราะฉะนั้นครับผมขอฟันธงที่ว่า เลสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย